เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ภายในตัวเครื่องมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ครับ บูตเครื่องใช้เวลาน้อยมากเลยครับผม ตัวนี้ บนหน้าจอเครื่องนะครับ ก็จะมีในส่วนของอุณหภูมิที่เป็น point ตรงนี้นะครับ ณ ปัจจุบันว่า real time อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ สถานะของแบตเตอรี่นะครับ แถบ bar graph ของอุณหภูมินะครับผม แล้วก็ แสดง emissivity สัมประสิทธิ์การแผ่รังสีของความร้อนแล้วก็เวลานะครับ โชว์หน้าจอได้เลยนะครับ การตั้งค่าใช้งานนะครับ กด ปุ่มโอเคเข้าไป เจอ ตัวแรกก็คือจะเป็นแกลเลอรี่ก็คือภาพที่เราเก็บไว้ ที่เราถ่ายไว้นะครับว่า มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราจะไปดูในส่วนของ อันนี้จะเป็นในส่วนของอินฟราเรดนะครับ ถ้าเราจะไปเลือก Visual ก็กดโอเคครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเกิด Visual ขึ้นมานะครับ ก็จะสลับกัน ไอ อาร์ กับ Visual นะครับ Back กลับนะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอต่างๆ หรือการลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ ตัวนี้อยู่ในแกลเลอรี่ แสดงผลแบบ ความละเอียดของหน้าจอนะครับผม เลือกได้นะ Temp Range นะครับ ตัวนี้ก็เลือกเป็น Scale Range ได้เลย เราจะใช้แบบไหน ถ้า ไม่ต้องเข้ามาเลือกบ่อยก็เป็น auto ได้เลยนะครับ Emissivity นะครับผม ตัวนี้ก็เลือก สัมประสิทธิ์การแผ่รังสีนะครับ ตามวัสดุนะครับ ของที่เราจะไปวัดนะครับ อยู่ในคู่มือก็จะมีบอกนะครับว่า Material ประเภทไม้ นะครับ หรือ Stainless Steel ต้องตั้งค่า Emissivity เท่าไหร่นะครับ ถ้า Standard ทั่วไปก็ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ จะเป็น Black Body นะครับ เรื่องของ iron ต่างๆ ในส่วนนี้นะครับ เข้ามาเลือกได้เลยนะครับ หรือเราจะ ปรับค่าเองก็กดเลื่อนลงมาข้างล่าง นะครับ แล้วกดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกตัวเลขนะครับ ก็จะเปลี่ยนแล้วก็กดโอเคอีกครั้งนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากจะ เลือก นะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดเก้าห้า ได้เลยนะครับ back กลับแล้วก็กดเลื่อนขึ้นนะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกได้เลยนะครับ แล้วก็ back กลับไป Pattern สีนะครับ ตัวนี้ก็เลือก Pattern สีเฉดสีบนหน้าจอได้เลยนะครับ Point Center นะครับ ก็สามารถโชว์หรือปิดได้เลยนะครับ Temperature Range นะครับ ตัวนี้ก็เลือกหน่วยองศา C องศาฟาเรนไฮต์หรือเคลวิน นะ อาร์ โอ ไอ นะครับ ก็คือเป็นสเกลนะครับในการแสดงผล ก็คือถ้าเราเลือกก็จะโชว์ scale auto ขอบนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีขนาดความโต อันนี้ทั้งทั้งกรอบนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่โชว์ก็เครื่องหมายกากบาทนะครับ ถ้า back กลับไปก็เป็นกากบาทนะ Temperature Alarm นี้เราก็สามารถตั้งค่า Alarm ได้นะครับ ถ้าไม่เลือกก็ให้โชว์สถานะ off Reference Measure ก็คือสภาพแวดล้อมหน้างานที่เราวัดนะครับผมตัวนี้ Standard ก็ ยี่สิบห้า หรือหน้างานจริงอาจจะภาคสนามอาจจะสูงหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถตั้งได้เลยครับ Distance อันนี้ที่เราต้องปรับนะครับ ระยะการวัดวัตถุนะครับ ว่าเราจะวัดที่ระยะกี่เมตรนะครับ เลือกได้เลยนะครับผม แล้วก็หน่วยของ distance หน่วยเป็นเมตร เป็นฟุตนะครับผม ตัวนี้ Auto ตัวนี้ก็คือ Auto Power Off อ่าก็คือไม่ได้ใช้งานเนี่ย ปิด โดยใช้เวลาปิดหน้าจอเครื่องหรือปิดเครื่องกี่นาทีนะครับ เลือกได้ กดเข้าไปนะครับ กดโอเคไปเรื่อยหรือ disable ก็คือไม่ให้ปิดเลย อันนี้ก็จะเปลืองแบตนะครับ ถ้า disable นะ brightness ก็คือความสว่างของหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็เลือก laser pointer ได้นะครับ laser pointer เนาะ ก็จะเป็นในส่วนของยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยครับ ก็มีสามารถเป็นเลเซอร์ได้นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ไฟฉายนะครับ เลือกได้นะครับ ตัวนี้ on off ได้ครับ ต่อมาครับ วันเวลาในการตั้งค่าในตัวเครื่องนะครับ วันเวลาก็แสดงเป็น pattern นะครับครับ กดตัวเลขเปลี่ยนนะครับ กดโอเคให้ตัวไฮไลท์ที่เป็นสีน้ำเงินหายนะครับ แล้วก็ตั้งตัวนี้ได้ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็แสดงเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ สิบสอง ชั่วโมงพวกนี้ได้นะครับผมครับ ต่อมาครับจะเป็น language นะครับ นี้ก็เลือกได้เลยครับผม ภาษาไทยก็มีนะครับ จะอยู่ล่างสุดเลย นะครับ แล้วก็เลือกได้เลยอย่างเงี้ยครับ ถ้าแบ็กกลับไปนะครับ ก็จะ เข้ามานะครับ ข้อดีของเขาคือเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็น standard ก็ภาษาอังกฤษ ครับ reset ก็ เราจะ reset โรงงานค่าคืนค่าโรงงานไหมตัวนี้ก็เลือกได้นะครับผม Format นะครับ พี ไอ พี ก็คือการแสดงผลนะครับ ถ้าเป็นคีย์ลัดก็ออกหน้าจอหลักนะครับ ก็เลือกในส่วนของ พี ไอ พี ตัวนี้ได้นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์เราปรับได้นะครับ ตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของความละเอียดของ Visual ก็คือภาพ ภาพจริงนะครับ ภาพจริง เราตัวนี้ก็ตั้งได้เลย ครับ Wi-Fi อันนี้การ สื่อสารข้อมูลนะครับ ส่งผ่านข้อมูลนะครับ ยู เอส บี พวกนี้ครับ ครับ Local Update พวกนี้นะครับ ก็กลับมาในส่วนของ Gallery เหมือนเดิม หลังจากที่เราตั้งค่าใน ตัวเครื่อง Thermoscan รุ่น อี สอง Plus เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผม อันนี้เราจะทำการวัดหน้างานจริงนะครับ ยกตัวอย่างจะวัดในส่วนของความร้อนของคอมพิวเตอร์ เราส่องภาพมาเลยครับ ก็คือสแกนดู เรื่อยๆใช่ไหมฮะ จุดร้อนก็คือจะอยู่ตำแหน่งที่ ประมาณ ใกล้ๆปุ่มสวิตช์เปิดเครื่องนะครับผม ก็จะมีความร้อน ถ้าเราจะทำการโฟกัสก็คือกดปุ่มสีดำเล็กตัวนี้นะครับ จากนั้นครับผม กดโฟกัสหนึ่งครั้ง ตัวเครื่องจะทำการโฟกัสให้นะครับ กดชัตเตอร์ปุ่มสีแดงหนึ่งครั้ง ตัวเครื่องก็จะถามว่าให้ save ไหมนะครับ เราก็สามารถ save หรือตัวนี้จะ auto save ให้เลย จะเห็นภาพอีกครั้งหนึ่งครับ กดโฟกัสหนึ่งครั้ง กดชัตเตอร์หนึ่งครั้งนะครับ ตัวเครื่อง save auto อ่าเราจะมาดูรีวิวครับ เมื่อกี้ว่า เรา ได้ save จริงหรือเปล่านะครับ มาที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกขึ้นไปที่แกลเลอรี่นะครับ Preview นะครับ Review Review นี่ครับผมที่เราเซฟไว้ แล้วก็ในตัวนะครับในตัวก็จะมีบอกว่า เซฟกี่ภาพไปแล้วนะครับ นะฮะก็จะมีสถานะบอกแล้วก็เป็นวันที่ข้างล่าง นะครับผม